คุณผู้ชมครับณวันนี้ใครอยากขอทุนไปผลิตสื่อสร้างสรรค์ฟังทางนี้ให้ดีคุณผู้ชมครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับเป็นกองทุนที่มีความสำคัญมากๆครับในการผลิตพัฒนาแล้วก็เผยแพร่สื่อที่มีคุณภาพในปีนี้ครับกองทุนมีการจัดสรรงบประมาณถึงสามร้อยล้านบาททีเดียวครับเพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนร่วมกันผลิตสื่อที่ดีและมีคุณภาพขั้นตอนทำอย่างไรฟังให้ดีครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมพูดคุยสดๆในรายการของเราวันนี้ครับต้อนรับท่านดรธนกรศรีสุขใสครับท่านเป็นผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มานั่งกับผมแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
นะครับก่อนอื่นหลายท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบว่ากองทุนเราก่อตั้งขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ใด
ครับ
งบประมาณที่เราให้ทุนกับคนผลิตสื่อเราเอางบมาจากไหนครับ
ครับขอบคุณมากเลยที่ถามคำถามนี้
ครับ
เพราะว่ามีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่นะครับตอนที่เรา ประกาศมีมติว่าปีนี้จะจัดสรรทุนสามร้อยล้านเนี่ยก็หลายท่านก็ไปคิดว่าเป็นเงินงบประมาณแผ่นดิน
อืม ครับ อ่า
นะครับก็เงินของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยน้องก๊อฟ
ครับ
เป็นเงินที่มาจากกองทุนของกกสทช
อ่า
นะครับ
ครับ
ชื่อเต็มๆก็คือกองทุนวิจัยพัฒนา กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ
ครับ อืม
ก่อนตอนที่เขาเขียนกฎหมายกสทชก็เขียนมาตราห้าสิบสองเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของการใช้เงินกองทุนเนี่ยแล้ววงเล็บไว้
อืม
หนึ่งวงเล็บเลยว่าให้จัดสรรเงินให้กับกองทุน
ครับ
พัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดขึ้นของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยมันเป็นเจตนารมณ์ในการที่กองกสทชเนี่ยเอาคลื่นความถี่เนี่ยไปประมูลนะครับหรือเอาไปใช้ไปจัดสรรใบอนุญาต
อืม ครับ อ่า
แล้วมีค่าธรรมเนียมจากใบอนุญาตเข้ามาในแต่ละปี นะครับหรือ
อืม
รวมถึงการประมูลคลื่นในแต่ละครั้งก็จะเห็นว่า
โอ้ยมูลค่ามหาศาล
เวลาห้าจีสี่จี เนี่ย
เออ
เยอะมากเลย
ใช่ใช่
อันนั้นแหละเข้ากองทุนซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการใช้ค่อนข้างกว้างขวางเยอะมาก
ครับ อืม
นะครับหนึ่งในวัตถุประสงค์ของกองทุนกสทชก็คือว่าการใช้สำหรับสนับสนุนการพัฒนาสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับทีนี้กสทชก็เกิด
อืม ครับ
นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
อืม
นะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยกฎหมายเราออกมาปี ห้าแปด
ครับ
นะครับออกเป็นพระราชบัญญัติองค์กรเราเนี่ยคล้ายองค์การมหาชนนะครับเทียบแต่เรามีพระราชบัญญัติเฉพาะเป็นของตนเอง
อืม ครับ อืม
วัตถุประสงค์เนี่ยก็มีตั้งแต่ว่ารณรงค์ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ครับ
ส่งเสริมศักยภาพผู้ผลิตนะครับส่งเสริมเด็กเยาวชนให้เรียนรู้มีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อ
ครับ
ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนสนับสนุนให้หน่วย
อืม
ราชการรัฐวิสาหกิจ
อืม
นะครับที่จะได้ผลิตสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราก็เตรียมการนะครับจัดตั้งสำนักงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นปีแรกที่กองทุนจัดสรรทุนปีแรก แล้วก็จัดต่อเนื่องมาทุกปีนะครับตั้งแต่
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม ปีนี้ หกสิบสี่ นะครับเป็นปี
ครับ
ที่ห้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดสรรเงินกองทุนเนี่ยจัดสรรทุกปีและเป็นไปตามภารกิจของกองทุน
อ่า ครับ อ่า
นะครับต้องการให้มีสื่อดีนะครับสู่สาธารณะ
ครับ
ต้องการให้ประชาชนมีทางเลือกในการรับชมนะครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าสื่ออยู่ในระบบธุรกิจทั้งหมดนะครับสื่อดีๆก็ไม่รู้จะมีใครผลิต
อืม อ่า และอย่างปีนี้เราจัดสรรงบไว้สามร้อยล้านบาทมันมีโครงการอะไรบ้างที่คนที่สนใจสามารถไปขอทุนมาทำได้ครับ
อืม ครับ ครับ จริงๆปีนี้เราก็เปิดมีประกาศนะครับเราลงประกาศ
อืม
มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกราคมเดือนที่ผ่านมาแล้วก็จะไปสิ้นสุดในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ครับ อืม
ในเวลาสี่โมงครึ่ง สี่โมงเย็นนะครับ
สัปดาห์หน้าแล้วนะ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นมีระยะเวลาในการเปิดปีนี้เนี่ยสามสิบวัน
อ่า ครับ
นะครับการที่เราจะยื่นก็ยื่นทางระบบออนไลน์เท่านั้นส่วนทุนที่จะให้ขอเนี่ยมีสามประเภทหลักนะครับตั้งแต่ประเภทที่หนึ่งเนี่ยเปิดรับทั่วไป
อืม อ่า ครับ
ประเภทที่หนึ่งเปิดรับทั่วไปเนี่ยคือคุณทำเรื่องอะไรก็ได้สื่ออะไรก็ได้
อ่า
แต่ว่ากองทุนกำหนดให้มีกลุ่มเป้าหมายเป็นตัวตั้ง
อืม
กลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่หนึ่งก็คือเด็กและเยาวชนเนี่ยอันนี้ตั้งงบประมาณไว้สามสิบล้านบาท
ครับ
กลุ่มที่สองก็คือผู้สูงอายุนะครับยี่สิบล้านบาทกลุ่มที่สามคนพิการและคนด้อยโอกาสยี่สิบล้านบาทและกลุ่มที่สี่ก็คือประชาชนทั่วไปยี่สิบล้านบาทอันนี้เขาเรียกว่าเปิดรับทั่วไป
ครับ อืม รวมเป็นเก้าสิบล้าน
ประมาณเก้าสิบล้านนะครับก็คือเปิดไว้กว้างๆเพื่อให้กับมีทั้ง
อ่า
ผู้ผลิตหน้าใหม่หน้าเก่านะครับได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่
อันนี้ประเภทแรกนะฮะอ่าครับ
ประเภทแรกครับประเภทถัดมาคือประเภทเชิงยุทธศาสตร์
ครับ
เชิงยุทธศาสตร์เนี่ยกำหนดขนาดโครงการเป็นขนาดโครงการอีกนะครับมีขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็ก
อ่า
แล้วก็ยุทธศาสตร์เนี่ยต่างกับ Open Open Grant ต่างกับเปิดรับทั่วไปเปิดรับทั่วไปเมื่อเมื่อกี้บอกแล้วว่าไม่กำหนดประเด็นเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับทำเรื่องอะไรก็ได้สื่ออะไรก็ได้เอากลุ่มเป้าหมายเป็นตัวตั้ง
ครับ
ส่วนเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยกำหนดประเด็น
อืม
มีทิศทางของเนื้อหาสื่อ
ครับ
คำนึงถึงสถานการณ์แวดล้อมของสังคมในแต่ละปีปีนี้ก็เลยเน้นในประเด็นเชิงสังคมเป็นหลัก
อืม
เอาเรื่องว่าโครงการขนาดใหญ่เนี่ย เราต้องการหนึ่งโครงการสามสิบล้านบาท
ครับ
อยากให้ทำหนัง
อืม
นะครับเดี๋ยวหนังรักชาติก็ต้องถามแน่ๆนะครับแต่ว่าขอลงรายละเอียดก่อน
<laughs> ครับ เออๆ
อันนี้คือขนาดใหญ่มีหนึ่งโครงการเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับขนาดกลางก็คือเป็นโครงการที่มีมูลค่าตั้งแต่ห้าล้านขึ้นไปแต่ไม่เกินยี่สิบล้านบาท
อืม ครับ
นะครับมีอยู่สี่ประเด็น
ครับ
นะครับตั้งแต่เรื่องสิทธิหน้าที่พลเมืองเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว
อืม ครับ
นะครับเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องถึงความเป็นเอกภาพหรือความสามัคคีนะครับสี่ประเด็น
อื ม ครับ
นะครับวงเงินของ โครงการขนาดกลางเนี่ยกำหนดไว้ประเด็นละยี่สิบห้าล้านบาทก็รวมแล้วเนี่ยก็ร้อยล้านบาท
อา
ทีนี้โครงการขนาดเล็กก็มีอีกนะครับสำหรับผู้ผลิตรายย่อยรายเล็กนะครับ
ครับ
หน้าใหม่หน้าเก่าเหมือนกันก็กำหนดไว้ห้าประเด็น
อืม ครับ
นะครับในห้าประเด็นนี้ก็ประเด็นละสิบล้านบาทก็รวมห้าสิบล้านบาทนะครับซึ่งก็มีตั้งแต่เรื่องการส่งเสริมการใช้สื่อในการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ
อืม
นะครับการโทษและภัยของ สังคมสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยดูจะเป็นธีมหลักของกองทุน
ครับ มามาแรงมาแรงนะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยสามประเด็นไอ้ประเภทที่สองส่วนประเภทที่สามอันนี้ก็คือกำหนดไว้สำหรับหน่วยงานที่เป็นนิติบุคคลเท่านั้น
ครับ อืมอืม
นะครับที่มีความร่วมมือกับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ทำงานขับเคลื่อนภารกิจร่วมกับอนุกรรมการของกองทุนสามคณะหลัก
ครับ ครับ
ก็คืออนุกรรมการการมีส่วนร่วมอนุกรรมการนวัตกรรมและก็อนุกรรมการเฝ้าระวัง
อืม ครับ
ที่เขาทำงานกันแล้วนะครับมีภารกิจร่วมกันมีกิจกรรมที่จะต้องทำร่วมกัน
อืม
ก็เปิดให้กับนิติบุคคลที่ทำงานร่วมกับกองทุนเนี่ย
ครับ
ได้ขอนะครับแต่ว่าเงินมันน้อยนิดเองนะครับสามสิบล้านบาท
อืม ครับ
รวม ทั้งหมดสามร้อยล้านบาทนะครับ
สามร้อยล้าน ฮะ เวลาอีกไม่มากแต่ผมขอถามโฟกัส ยุทธศาสตร์ในการสร้างภาพยนตร์รักชาติ สามสิบ ล้านนี่มันคือยังไงฮะ
ครับ ก็ เราคำนึงถึงสภาพแวดล้อมทางสังคม
อ่า ณ ตอนนี้
นะครับณตอนนี้ตอนนี้เราก็มีผลกระทบหลายเรื่องใช่ไหมครับเรื่องโควิดนะครับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องหนึ่งก็คือสังคมก็มีความแตกแยกกันสูงนะครับมีความขัดแย้งกันพอสมควรและในครอบครัวเองบางทีก็พูดกันไม่ได้นะครับแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องรักชาติเนี่ยมันใกล้กับความ
ครับ อืมครับ
เป็นการเมืองนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกเฮ้ยจะรักชาติแบบแนวสงครามเย็นหรือเปล่า
อืม <laughs>
เอ้ยนี่จะเป็น ไอ โอ ของรัฐบาลหรือเปล่า
อืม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 
ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าเป็นเรื่องทางสังคม
ครับ
โดยแท้เลยนะครับไม่มีมิติหรือนัยยะทางการเมืองใดๆเลย
อืม ครับ อืม
นะครับหนังรักชาติเนี่ยเราแค่กำหนดหัวข้อส่วนเนื้อหาหรือธีมหรือรายละเอียดต่างๆเนี่ย
อืม
ปล่อยให้เป็นอิสระ
ครับ
ของคนที่จะนำเสนอเข้ามา
อืม
นะครับเราทำหนังรักชาติที่ต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้มีความรู้สึกร่วม
ครับ
ชาติเป็นเรื่องของประชาชนก่อน
อืม
ถ้าไม่ใช่ทำแล้วคนมาตีกันแบบนี้กองทุนจะทำไปทำไม
ครับ
ทำให้เราดูต้นแบบของหลายๆประเทศอย่างเช่นประเทศเกาหลี
ครับ
นะครับสร้างเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เอาประเด็นทางวัฒนธรรมเอาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมาสร้างทั้งคุณค่า
อืม
แล้วให้เกิดมูลค่าเพราะฉะนั้นเราก็อยากทำอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับ ครับ ท่านเวลาจะหมดแล้ว ผมขอย้ำนิดนึงว่าขั้นตอนคนสนใจสามารถติดต่อช่องทางไหนบ้างในการขอทุนนี้ครับ
อืม ครับ ครับก็ที่เว็บไซต์เลยนะครับกรอกข้อมูลทางเว็บไซต์อย่างเดียว
อืม ครับ
ทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวนะครับคือ
นี่ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะฮะ
ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท thai media fund ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
อืม
นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยมีเวลาไปจนถึงวันที่ สิบเก้า
ครับ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับระบบจะปิดโดยอัตโนมัติเลย
อืม ครับ อ่า
นะครับ
ทุกคนสามารถขอได้ช่องทางขึ้นให้แล้วหน้าจอ ถ้าดูไม่ทันย้อนกลับมาดูใหม่ได้ในไลฟ์ในเพจของไทยรัฐทีวีกับข่าวเช้าในวันนี้นะฮะ
ครับ ครับ
สื่อสร้างสรรค์ทุกคนทำได้นะฮะ
ครับใช่ครับ
นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับ ท่านดรธนกรศรีสุขใสครับ ท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ